มาครับ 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 ปี้น้องอา เอาหยังมากิ๋นแลงวันนี้ ผมจะมาเยียะเมนูไก่ต้มโต่งโค่งครับผม ต้มโต่งโค่งก็คือต้มเป๋นตั๋วๆ กิ๋นเป๋นตั๋วๆ บ่ต้องกก บ่ต้องหยังนะครับ เดี๋ยวจะต้มเป๋นตั๋วๆ จี้เลย ส่วนนี้ก็เป๋นวัตถุดิบของน้ำจิ้มเนาะ ใผมักเยียะเป๋นน้ำพริกข่าก็แล้วแต่คนมักคนชอบนะครับ สำหรับผม น้ำจิ้มวันนี้ก็จะเป๋นพริกน้ำป๋า หอมเตียม มะนาวนะครับ เอาส้มๆ เผ็ดๆ เก็มๆ สักหน่อย สุดยอดครับ ต้มน้ำบ่าดายหื้อฮ้อน ตะไคร้นะครับ จะไคร้เนาะ ใส่ตึงเก๊าเลยครับ อันนี้ก็ใบมันนะครับ ใบจะไคร้เนาะ ใส่ไปตวยครับ ซุปก้อนครับผม สักหนึ่ง สอง สามก้อนเนาะ ชูรสแล้วก็เกลือครับ ปรุงรสไปเลย ไก่ก็ใส่ลงไปต้มเลยครับ ต้มสักชั่วโมงนึ่งอ่ะ เดี๋ยวมาผ่อกั๋นครับ เออ ลืมไป ขั้วในก็บ่ดีนะ ลืมนะครับ ใส่ไปตวยเนาะ ตับไต ขั้วใน หัวใจ๋มันครับ เอาฝามาปิดละไว้เลย ครับ ผมก็ต้มมาเกือบครบเวลานะครับ 1 ชั่วโมงเนาะ โอ้ ก็ใก้จะสุกแล้วครับ เดี๋ยวเฮาต้มไปแหมสักบึดนะฮะ ระหว่างต้มเดี๋ยวเฮาไปเยียะน้ำจิ้มกั๋นครับ เขียงหลายๆ ใบเก่านะครับ <laughs> หน้านี่เนาะ โอ้ หน้าฝนครับ เขียงขึ้นฮาจี้ มีวิธีก่อครับ ใผมีวิธีดีๆ แนะนำนะครับ คอมเมนต์บอกผมกำเน่อ ผมจะเอาไปใจ๊ครับ น้ำจิ้มของเฮาก็จะซอยพริกก่อนนะครับ พริกแดงเนาะ แล้วก็หอมเตียม เอามาซอยเหมือนกั๋นนะฮะ หอมแดงด้วยครับ ซอยหอมแดงใส่ไปตวย หอมเหมาะสุดยอด พริกแดง หอมเตียม หอมแดงตี้ผมซอยไว้ เอามาใส่ในหม้อ ก่อนอื่นผมใส่น้ำป๋าลงไปเนาะ สักหน่อยไปก่อนครับ ชูรสต๋ามชอบ น้ำมะนาวครับผม น้ำซุปตี้เฮาต้มไก่ไว้ ใส่ลงไปสักสองสามปากครับ อย่างหอมเลยครับปี้น้องนะ หอมมะนาวขนาด มีอย่างนัก มีอย่างหลายนะครับ สูตรนี้ ส้มๆ เค็มๆ เผ็ดๆ เนาะ แค่นี้ละ สุดยอด ได้ตี้แล้วครับนี่ เดี๋ยวจัดจานจิมกั๋นเลยครับ ไก่ต้มโต่งโค่งก็จะเสิร์ฟเป๋นตั๋วตะโค่งตะข่างจี้เลยนะครับ น้อยครับผม น้ำต้มไก่ก็แป๋งน้ำซุปสดหื้อสักหน้อย มาครับ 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 ปี้น้องอามาจิม ไก่ต้มโต่งโค่งสูตรเอาหยังมากิ๋นแลงครับผมครับ ดู โอ้ กับแกล้มอย่างคึเน่อนี่นะ เหมาะอะ หวานจวกอะไก่อะ เถิบใหญ่ๆ นะครับนี่ ก้นจุ่นมันครับปี้น้องนะ เนาะ ตี๋นไก่ครับผม ตับไก่หวานๆ เหมาะ น้ำจิ้มเด็ด ส้ม เข้ากั๋นครับ น้ำจิ้มราดได้ครับ เหมาะ ติดพริก ติดหอมเตียม ติดหอมแดงมานี่นะครับ <laughs> เหมาะ น้ำซุปนี่บ่ได้จิ้มก็พอนะครับ ลืมเอาจ๊อนมาตวยเนาะ <laughs> อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปตรงนี้ก่อนเนาะ ซื้อไก่มาตั๋วครับ ต้มตะโค่งตะข่างอย่างนี้นะครับ สุดยอด น้ำจิ้มสูตรนี่ เด็ด สุดยอด